สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุกจะอธิบายเกี่ยวกับระบบบริหารจัดการสอบออนไลน์ เรื่องการคุมสอบออนไลน์ของระบบ SISA Smart ซึ่งก็คือระบบคุมสอบ เวลานักเรียนนักศึกษาทำสอบออนไลน์ เสมือนการคุมสอบในห้องสอบ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปดูหน้าระบบกันเลยดีกว่าค่ะ การคุมสอบออนไลน์ การคุมสอบออนไลน์ คือระบบที่ใช้คุมการสอบเวลานักเรียนนักศึกษาทำการสอบออนไลน์ เสมือนการคุมสอบในห้องสอบ ที่เมนู เรียนออนไลน์ คลิก ห้องสังเกตการณ์การสอบออนไลน์ จะแสดงหน้าจอห้องสังเกตการณ์การสอบออนไลน์ ให้คลิก N A เพื่อเลือกวันที่ที่จะคุมสอบ โดยวันที่มาจากการตั้งค่าตารางสอบในระบบ ถ้าเลยวันสอบไปแล้ว วันที่จะหายไป คงเหลือเฉพาะวันที่ที่ยังไม่ได้ทำการสอบค่ะ เมื่อเลือกวันที่ที่จะคุมสอบแล้ว จะพบรายวิชาที่มีสอบในวันนั้นๆ โดยมีรายละเอียดแจ้งมากมาย ต้องการเริ่มคุมสอบ คลิก ปุ่มจอย เมื่อเข้ามาส่วนบนจะพบหน้าคนคุมสอบ สามารถคุมสอบพร้อมกันได้หลายคน ไอคอนไมโครโฟน ระบบจะเปิด on ให้โดยอัตโนมัติ คนคุมสอบสามารถพูดคุยกับนักเรียนนักศึกษาได้ ถ้าต้องการปิดไมค์ให้คลิกเป็น Off ซึ่งนักเรียนนักศึกษาจะไม่เห็นหน้าคนคุมสอบค่ะ ได้ยินแค่เสียง ส่วนล่างคนคุมสอบจะพบข้อมูลรายวิชาที่กำลังคุมสอบอยู่ และจะพบข้อมูลนักเรียนนักศึกษา รูปถ่ายในระบบ ชื่อสกุล รหัส ถ้านักเรียนนักศึกษาคนใดไม่มีรูปถ่ายในระบบ จะขึ้นสัญลักษณ์ไอคอน User ค่ะ และกรอบสีแดงคือนักเรียนนักศึกษายังไม่ได้เข้าสอบ และทำการเปิดกล้องระหว่างสอบ เมื่อนักเรียนนักศึกษาทยอยเข้าห้องสอบ จะเห็นได้ว่ากรอบสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และจะมีใบหน้าของนักเรียนนักศึกษากำลังทำข้อสอบ เทียบกับรูปในระบบ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนระหว่างการสอบ ในระบบจึงควรมีรูปถ่ายนักเรียนนักศึกษาทุกคนค่ะ และผู้คุมสอบสามารถสนทนากับนักเรียนนักศึกษาได้ นักเรียนนักศึกษาจะได้ยินผู้คุมสอบพูดทุกคน แต่ถ้านักเรียนนักศึกษาโต้ตอบกลับมา ผู้คุมสอบจะเป็นผู้ได้ยิน นักเรียนนักศึกษาคนอื่นจะไม่ได้ยินเพื่อนพูดระหว่างสอบ และผู้คุมสอบสามารถคลิกภายในกรอบของนักเรียนนักศึกษา เพื่อขยายหน้าจอในการดูนักเรียนนักศึกษารายบุคคลได้ โดยในมุมมองของนักเรียนนักศึกษา จะไม่เห็นในฝั่งของผู้คุมสอบ จะเห็นหน้าจอของข้อสอบออนไลน์เท่านั้น ถ้านักเรียนนักศึกษาสอบเสร็จ กดส่งคำตอบเรียบร้อย หรือเวลาในการทำข้อสอบหมด ระบบจะส่งคำตอบของนักเรียนนักศึกษาที่ทำได้โดยอัตโนมัติ นักเรียนนักศึกษาจะออกจากห้องสอบโดยอัตโนมัติเมื่อกดส่งคำตอบ หรือเมื่อเวลาสอบสิ้นสุดลง เป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าสถานศึกษามีให้นักเรียนนักศึกษาสอบออนไลน์โดยต่างคนต่างอยู่คนละสถานที่กัน สามารถใช้ระบบคุมสอบออนไลน์ เพื่อรักษามาตรฐานการสอบได้เลยค่ะ เพราะเสมือนการคุมสอบในห้องสอบเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าผู้สอนไม่ทันตรงส่วนไหนสามารถดูซ้ำได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องโปรแกรมโรงเรียน SISA Smart กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ